สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ พามาดูฮะ ดรีมร้อย นะครับ ติดขัดนิดหน่อยนะ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนาน โอเค มา เอาหน่อยเว้ย ดรีมร้อยฮะ แต่ว่าท่อนหัวเนี่ยเป็นของเวฟร้อย นะฮะ ทุกอย่างก็ของเวฟร้อย เหมือนกัน ในเครื่องนะฮะ ยกเว้นชุดฝั่งโน้นที่ปั๊มน้ำมันเครื่อง พวกแกนน้ำมันเครื่องไม่ ไม่เหมือนกัน นะ จะมีรายละเอียดนิดหน่อย องค์ประกอบโดยรวมคือ เหมือนกัน แล้วก็ ชุดจานไฟ ของดีมกับของเวฟไม่เหมือนกัน กล่องไฟเหมือนกัน แต่วันนี้ นะครับ จะให้ดูพอดี รถดีมคันนี้เป็นของที่บ้านนี่แหละ จอดทิ้งเอาไว้เลยอะ เครื่องเนี่ยรถจมน้ำ จอดไว้ประมาณสองปี ผมก็เลยเอามารื้อเครื่อง รื้อเครื่อง เดี๋ยวนี้ให้ดูอะไร เครื่องสามลูกนะฮะ เครื่องสามลูก เอามารวมเนี่ย เกียร์ โอ้โห ชุดกงชุดเกียร์ เป็นแข้ง เอามาลง เป็นตัวเดียว อืม แต่ ที่จะให้ดูคือนี่ กล่องไฟเวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะ อาร์ เมื่อกี้ลองของในร้อยยี่สิบห้าก็ใช้ได้ เพราะว่าอะไรทำไมถึงใช้ได้ ก็มีการแปลงนิดหน่อย มีการแปลงนิดหน่อย สาเหตุที่ใส่ได้เพราะว่าหนึ่งคือ แถบแม่เหล็กของดีมเนี่ยมันสั้น ซึ่งเหมือนกันกับเวฟร้อยยี่สิบห้า แต่ แตกต่างกันตรงที่ระบบไฟของกล่อง จะเป็น เอ ซี กับ ดี ซี เพราะฉะนั้น ใส่กล่องเวฟร้อยยี่สิบห้า อันนี้ผมซื้อสายมานะ สั่งมาจาก Shopee Lazada สายแปลงแล้วก็ นี่ฮะ ต่อเข้าสวิตช์ เพื่อที่จะเอาไฟมาเลี้ยงกล่อง นะฮะ โดยที่ ถ้าเราจะต่อผ่าน แผ่นชาร์จก็ได้ แต่ว่ารถ ไม่สามารถที่จะดับได้นะฮะ ก็เลยต้องต่อผ่านสวิตช์นะฮะ สายแดงต่อเข้ากับนี่ฮะ ใส่ที่สวิตช์ลองดับดูแล้วโอเคใช้ได้ ดูนะฮะ ต่อเข้ากับสาย มันมีแดง ดำขาวนะฮะ ดำขาวแล้วก็เขียวแล้วก็ สีดำ ผมเอาสายสีแดงเนี่ย ที่แรก ก็ลองดูที่แรกก็คิดว่าโอเคถ้าลองกับสายต่อกับสายสีแดง รถไม่ติดนะฮะ ก็เลยมาต่อกับ หาข้อมูลฮะหา เส้นไหนที่ไฟมันมา เต็ม ก็คือสายเนี่ยสีดำ สรุปว่า รถติดได้นะฮะปกติ โอเค อันนี้เป็นกล่องส้มนะฮะกล่องเวฟร้อยยี่สิบห้าอ่ะเดี๋ยวมาลอง สตาร์ท กันดู ปิดกุญแจ รถติดนะฮะเห็นไหม จริงๆท่อเดิมไม่ใช่ลูกนี้ อันนี้ก็ในเครื่องก็เดิมๆแค่ผ่าท่ออย่างเดียว นี่รถวิ่งใช้งานครับผม วิ่งรถวิ่งอะไร จริงๆล้ออะไรนี่ผุหมดเลยนะนี่ จะหาล้อตาม ร้านรับซื้อของเก่านะมาใส่ แล้วเราไม่ต้องลงทุนเยอะ ติดมือติดมือ พักเท้านี่ก็เปลี่ยนใหม่เพราะว่าผุหมดนะโครงก็โห ทำท่าละ เครื่องก็โอเคเงียบกริบข้อเหวี่ยงอันนี้เป็นของร้อย เรียบร้อย นะแต่ว่าเป็นเหมือนกันจริงๆพวกดีมพวกเวฟอะไรนี่เหมือนกันหมด อืมเหลือแต่ไฟหน้านะตอนนี้ แต่แต่ไฟหน้าที่ยังไม่ติดไฟท้ายติดแล้ว โอเครถ วิ่ง ดีในระดับหนึ่ง นะ พูดถึงรถเดิมๆนะไม่ได้รถ อ่าโอเคติดแล้วเดี๋ยวมาลองดับดูเป็นไงดับได้ไหม โอเครถดับ อ่าดับได้ ลองสตาร์ทอีกทีสิ อ่าติดง่ายทีเดียว เดิม อาจจะหมกเม็ดกันนิดหน่อย โอเค ก็ ที่จริงถ้า ไม่มีปลั๊กก็ลอง อ่าง่ายๆ ก็ลองสลับสายดูก็ได้นะฮะหรือว่าใครจะต่อ อะไรยังไง สาย อันนี้สาย เหลืองดำ น้ำเงินเหลืองเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นมาจาก พันเซอร์อันนี้เข้ากล่อง กล่องไปคอยที่จริงคอยมันอยู่ในนี้จะให้ดูว่ามันเข้าคอย ถ้าเรารู้พวก โอเคสายพวกนี้ไปไหนอะไรเงี้ยมันจะง่าย สายกราวสายนี้ไปสวิตช์อะไรเงี้ย ถ้าของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ จะมีสี่เส้นของดีมเนี่ยจะมีห้าเส้น นะฮะ มันจะมี เส้นนี้ แค่นั้นเอง ก็ ลองดูนะฮะ ใน YouTube ก็มีคนทำให้ดูเยอะอยู่ผมก็ดูจาก YouTube แหละ ไม่ได้เก่งกาจอะไร โอเค ไว้เจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย